มาครับผมรอบนี้ก็จะเล่น yorn ป่าให้ดูนะฮะ อันนี้จะเป็นสอนเทคนิคการเล่น yorn ป่าไปเลยแล้วกันนะครับผม เอาไปเล่น rank ได้ฮะ เล่นได้หมดเลยครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันมีคนป่าอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องเข้าป่าก็ได้นะฮะ แต่ว่าความแรงของ skill มันมันแรงด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วฮะ มาแรงเพราะ item ป่านะผม แต่ข้อเสียมันคือจะไม่มี skill หนีแล้วฮะ ไม่มี skill ไอ้ flicker หนีนะผม แต่ว่ามันก็มี skill ป่ามาใช้ในการหนีแทนได้นะฮะ ก็มาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผม โอเคปะ ไม่ยากครับ ไม่ยากครับผมเล่นที่ไหนก็ได้ฮะ เอา skill ป่ามาก็พอครับ ใครด่าช่างแม่งฮะ มันโหดจริงฮะ แต่เล่นบ่อยๆมันก็เก่งเองนะผม ยอมโดนด่าก็ได้ ใครยังเล่นไม่เก่งเอาไปเล่น normal ไปก่อนนะผม จนมัน pro ปุ๊บค่อยเอาไปเล่น rank ต่อนะฮะ บอกเลยว่าไม่ยากจริงๆครับผม ดูพี่เล่นนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะสอน step แบบว่า by step ไปเลยนะครับผม รับรองว่าติดใจแน่นอนฮะ เนี่ยอ่าเดี๋ยวเจอ wukon ป่าก็ดูจะสู้เฮียได้หรือเปล่านะ เล่นมาเจอแบทแมนเจอบัตเตอร์ไฟนาคอไลตบมาหมดแล้วนะฮะ เกมนี้ก็เช่นกันครับผม เดี๋ยวคอยดูแล้วกันนะฮะ อย่างแรกเลยครับผม up skill หนึ่งก่อนนะฮะ ออกของป่ามาเลยนะ เริ่มสตาร์ทที่ blue ก่อนนะครับ ถ้าเกิดโดนป่วนก็ช่างแม่งฮะ ไงกูก็เกิดครับสำหรับ yorn นะฮะ ถ้ามันจบเกมไม่ได้ภายใน สิบ นาทีแล้วก็ไงกูก็ชนะนะครับ บอกไปก่อนเลย โอกาสชนะของ yorn เฮียใน ไอ ดี รองของเฮียนะฮะผมมันไปทั้งหมด เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ วันนี้เล่น สี่ต่อห้า มาชนะด้วยนะฮะ คือว่าทีมมันน้อยใจครับผมเห็นพี่เอล yorn ป่ามาก็ช่างแม่งครับผมปล่อยแม่งไปเลยฮะ ไงกูก็เก่งพอจะชนะให้ได้นะนี่คุยแก้วฮะ เวลาฟาร์มไม่ยากครับผมเนี่ยครับเริ่มเอาจากซ้ายครับผมเมื่อกี้เฮียเอา creep มานอกวงเพราะว่ากันโดนมันแก้แย่งนะฮะแล้วก็โยนวงไปที่ให้ถึงอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมมันจะฟาร์ม creep ไวมากนะฮะสำหรับ yorn นะ ไม่ต้องกลัวว่าใครเข้ามา gank ในป่านะฮะเกิดใครมาปุ๊บตะโกนเรียกร้องเพื่อนเพื่อนช่วยกูด้วยอะไรอย่างงี้เดี๋ยวมันก็มาเองนะครับผมไม่ยากฮะ ตอนนี้เราก็ฟาร์มอย่างเดียวไปก่อนนะฮะ เนี่ยฮะคอยดึง creep มาก็พอครับผมอ่ารู้สึกว่าจะโดนแย่งป่าไปแล้วนะผมโดย wukon นะฮะช่างแม่งฮะ ไม่มีใครกันเราก็ปล่อยครับผมอ่าเล่นชิวๆคนเดียวไปเลยสนุกสนานนะผมอย่าซีนะฮะ ฟูเห็นปะฟาร์มง่ายๆเราก็เวลสี่แล้วผม ไปเอาแวนต่อได้แล้วอ่าดูกันแวนแวนแวนอยู่นี่ เอาวะเอาช้างก่อนก็ได้นะ ยิงไปเลยเอออย่าไปกลัวมันครับอ่าถอยมาเอาแวนก่อนถอยมาเอาแวนก่อนนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละแวนแวนแวนเจอแวนเจออ่าพอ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 ถอยก่อนลูกถอยก่อนลูกเออ เนี่ยไว้เอาเต่าครับผมชิวๆฮะ เกือบโดนล้านแล้วไหมล่ะขนลุกสู้เลยนะฮะผม โอเคครับใช้ skill สองนะฮะในการดันนะฮะ ไปชิวๆจะเอาป้อมเลยก็ได้หรือเอามังกรก่อนก็ได้นะฮะตอนนี้ลิงมันอยู่ข้างบนนะครับผมมันยังไม่รู้หรอกว่าเราเอามังกรนะฮะ ลากลากมังกรออกมานะเห็นไหมลากมาให้ไกลที่สุดนะผมจะได้หนีได้นะฮะ เออสบายเห็นปะ ไม่ต้องกลัวว่าศัตรูจะแย่งได้นะฮะ จะกลัวตอนมันมานี่แหละครับผม อีเชี่ยเอ้ยลิงแม่งมาว่ะลาได้ไหมเนี่ยลาได้ไหมเนี่ยโอ้ไม่ได้ว่ะคุยเอ้ย คุยไปเยอะเลยชิบหาย คิดว่าลิงมันอยู่บนนะครับผมแต่ว่ามันมาข้างล่างแทนเลยนั่นแหละฮะเกิดความชิบหายภายในทีมนะฮะอ่ะครับน้องลูกตาลก็นะฮะผมมาหน้าหมดไปแล้วนะฮะ ก็สูญเสียชีวิตไปตามสูตรนะฮะผม ยิงสอนไปที่บูก่อนเลยครับเพราะว่าลิงน่าจะอยู่บูฮะตอนนี้อ่าไม่อยู่นะฮะผม ไว้จินตนาการใหม่นะฮะ เมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยแต่ไม่เป็นไรครับแก้เกมได้ครับผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วนะฮะ ไงก็ชนะได้นะผมแน่นอนฮะคุยคุยทั้งเกมครับบอกเลยครับผมแพ้ก็ไม่ได้เอาคลิปลงนะฮะฉะนั้นถ้าเกิดชนะก็ได้เอาคลิปลงแน่นอนนะฮะ <laughs> ต่อให้ลิงเขาหน่อยแหมมาสิมึงมาสิรอบนี้มึงมาสิ อันนี้ไม่ได้สื่อสารกับน้องในทีมนะผมก็ไม่เป็นไรครับผมเหมือนกับเล่นอยู่คนเดียวอะตอนนี้ ไม่ยากครับไม่ยากครับ มาฟาร์มตามสูตรเดิมนะครับผม ไม่ยากฮะอ่าเห็นลิงแล้วใช่ไหมว่ามันอยู่ไหนอะ ฉะนั้นเก็บสอนเอาไว้ก่อนนะครับมันน่าจะเอามังกรนะฮะ เล็งไปที่มังกรเล็กนะ ปรับเฟี้ยวฟ้าวเดอะซันนะผมอ่าไม่ได้อยู่มังกรนะครับรอเพื่อนเราอยู่นะผม อินซูเลชันดูแล้วจะไม่รอดนะฮะผมอ่าไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรฮะผมพลิกเกมได้พลิกเกมได้ผมใจเย็นครับใจเย็นนะฮะ ลิงมันมาสิเนี่ยเนี่ยกูยืนล่อตีนแล้วเนี่ยมึงมาสิอ้าวครับน้องช้างมาโอ้โหกะจะให้ดักซะหน่อยนะฮะเสียดายนะฮะ มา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  มามามาช้างช้างมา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 ลิงมา อะไรมาก็ได้ฮะสบายครับผมดันป้อมไปเลยครับเห็นไหมหนีหมดแล้วตอนนี้ ยิงสบายครับผมชิวๆนะฮะ แวนมาแวนมาแวนมาแล้วไงจ๊ะหัวเขียวมาอ่ะเดินหลบนิดหน่อยเดินหลบนิดหน่อยเดินหลบนิดหน่อยอ่าให้เลยระยะแสงก่อนนะผมค่อยสู้ต่อนะฮะ มามามาแวนมาแวนมาแวนมาเรียบร้อยนะฮะอย่าไปกลัวผมเวลาเล่น yorn ห้ามหนีนะฮะถ้าหนีปุ๊บคือคุณตายนะฮะผม เพราะว่ามันทำ damage หนักมากนะครับส่วนใหญ่คนเล่น yorn ไม่เป็นเขาจะหนีกันอย่างเดียวนะครับ ฉะนั้นเวลาสู้ครับผมสู้ให้สุดนะฮะอย่ากลัวนะฮะ อ่าลิงมาแล้ว ตอนนี้นะครับผมรีบเอามังกรก่อนนะฮะผมก่อนเพื่อนจะตายห่าหมดนะฮะเอาแล้วครับผมตอนนี้มันลากตีนกันมาทางนี้นะฮะกูตายแน่นอนฮะยกนี้ แต่น่าจะได้อยู่ได้มังกรอยู่ฟับเรียบร้อยผมกูไปแล้วกูไปแล้วกูไม่อยู่แล้วไอชิบหาย เห็นลิงมาไกลๆครับผมกูอัด speed หนีก่อนเลยนะฮะ ฟาร์มง่ายผมเห็นปะยิงอยู่ฝั่งนี้ก็ได้ครับผมเทคนิค yorn ป่านะฮะสบาย ต่อให้แม่งสิบลิงเลยกูอะไม่กลัวอยู่แล้วนะนี่คุยคุยก่อนคุยก่อนมั่นใจว่าชนะผมเล่น yorn โอกาสแพ้น้อยมากนะฮะ ต่อให้เป็น yorn ป่าก็ตามนะผมถ้าเกิดมีคนป่าแล้วก็ไปอยู่เลนแทนได้ฮะแต่ไงต้องเอา skill หนีมานะฮะ หมายถึงไอ้ Frostbite เนี่ยนะฮะผม เล่นไปเลยครับใครด่าช่างแม่งนะฮะสำหรับใครที่อยากหัด yorn นะฮะเล่นแบบเพียนะฮะดูเฮียไว้นะครับว่าเล่นยังไงบ้างนะครับโอเคปะ แล้วคุณจะเทพไปกับเรานะฮะ เอาชิบหายเจ้าตัวนี้ไงเอาตัวนี้ก่อนก็ได้วะ ulti นะครับผมเดี๋ยวมันหนีนะฮะ ปรับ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 เดี๋ยวเราเอาป้อมกลางให้ได้แล้วนะฮะ โอเค ลิงมาครับอย่าไปกลัวครับอย่าไปกลัวครับความกลัวเป็นสิ่งเราสร้างขึ้นฮะเอาชนะมันนะฮะเห็นไหมถ้าเราไม่กลัวครับผมเอาชนะได้ง่ายได้ง่ายมากนะฮะลิงกลายเป็นตัวแจกทันทีครับผมนาคอยก็เช่นกันครับผมอย่าไปกลัวฮะล่อแม่งให้หมดนะฮะผม โอเคครับตอนนี้ก็รู้สึกว่าเจ้ายากมากนะฮะแนะนำให้หามุมยิงนะฮะนี่นี่วิ่งมาหมอบในป่าก่อนนะฮะ มา ได้ได้ได้หมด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 นั่นแหละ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 ครับผมเฟี้ยวฟ้าวเดอะซันนะฮะ ชิปหายยิงพลาดนะผมไม่เป็นไรครับฟาร์ม creep ป่ามันไปเลยครับผมมาแล้วเอาให้คุ้มนะฮะเออบ้านมันก็เหมือนบ้านเรานะฮะผมเอาให้หมดนะฮะ เล่นง่ายเล่นง่ายอ่ะครับลองยิงสอนไปมั่วๆนะฮะเผื่อโดนแวนนะผมปั๊บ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 อ้าวไม่เอาดีไม่เอาป้อมดี <laughs> โอเคครับฟาร์ม creep ต่อนะฮะอีกยี่สิบวิมังกรจะเกิดแล้วนะผม เอาช้างโดนซะงั้นมามามาเดี๋ยวเอามังกรต่อได้นะฮะ น่ะสบายไม่ต้องกลัวลิงครับผมเห็นไหมลิงมาแล้วลิงมาแล้วสู้ตายครับลิงมาแล้วสู้ตายนะฮะ เนี่ยไม่ต้องกลัวครับผมไม่ต้องกลัวครับผมนะเห็นไหมมีเพื่อนอยู่ใกล้ไงคือเพื่อนไม่เห็นก็ไม่เป็นไรครับกูสู้ตายหมดนะฮะห้ามหนีอย่างเดียวก็พอครับเวลานี้ยอนนะฮะ หมอบก่อนหมอบก่อน ติ๊กบอกน้องนะฮะผมบอกมาออกันมาออกัน มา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  มันเอาแป๊บเดียวครับผม นะนะนะเห็นไหมตีนมาแล้วตีนมาแล้วอันไหนอันไหนอันไหน ulti ulti ไป ulti ละช็อต ulti ละช็อตฟับเรียบร้อยนะฮะ yorn นะผมข้อดีของมันนะฮะเลือดศัตรูยิ่งเหลือน้อยความแรงของ ulti ยิ่งเพิ่มขึ้นนะครับผมฉะนั้นมันสามารถที่จะล้านมังกรได้ง่ายนะฮะใครบอกว่า yorn กากครับดูคลิปนี้ฮะเราจะรู้ว่ามันไม่กากนะฮะสังเกตสกอร์เฮียครับตอนนี้ ห้าหนึ่ง ไปแล้วนะฮะผมนี่เล่นแบบตอนแรกเสียเปรียบนะเออแต่กูทำได้ไงประเด็นนะฮะ ไม่ต้องมากับทีมก็ได้ผมนี่ไม่ได้สื่อสารกับใครนะฮะคอยส่งสัญญาณติ๊กบอกเพื่อนพอนะฮะผม แล้วจะรู้ว่าเอาไปเล่นแรงเล่นโหมดที่อะไรก็ได้ครับผมหายห่วงฮะโดนพ่อด่าแม่ด่าไม่เป็นไรฮะผมใครด่าช่างแม่งฮะกูเล่นแล้วมีประโยชน์พอนะฮะผมเป็นไงชิวปะเนี่ยลอยป้อมไปอ่ะลิงมึงไม่มากันกูยาวกูยาวยันบ้านบนอ่ะกูบอกเลยอ่ะ skill ของหัวเขียวหลบง่ายฮะแนะนำให้เดินซ้ายขวาซ้ายขวาพอนะฮะอันนี้กูโดนเต็มๆนะครับดูแล้วจะไม่รอดนะฮะอ่ะรอดอยู่นะฮะผมไม่รอดป่ะอีเหี้ยเอ้ยเมื่อกี้เราอยู่ติดกำแพงเกินไปนะครับพอมันโยน skill มาเลยหลบไม่ได้นะฮะแต่มันมีเทคนิคการหลบง่ายๆครับผม เดี๋ยวไว้จะสอนไปในตัวนะฮะเมื่อกี้เรายืนมุมไม่ดีครับผมคือว่าเรายืนอยู่ใกล้กับกำแพงเกินไปนะฮะมันก็เลยแบบว่าเสียเปรียบเล็กน้อยนะฮะอ่าสังเกตสกอร์นะครับสำหรับใครที่จะด่าว่า yorn มันกากนะฮะตอนนี้สกอร์แปดต่อเจ็ดนะครับสกอร์ของเราคนเดียวห้าค่าห้าตายสองนะฮะผมฉะนั้นไม่เกี่ยวคนในทีมเลยนะฮะสกอร์ของเราเองล้วนๆคนเดียวนะฮะผม อ่าเลิกว่า yorn มันกากได้แล้วนะครับดูกูเล่นพอนะฮะจะได้เลิกเถียงกันนะฮะเอาคลิปนี้ไปให้คนอื่นดูได้เลยนะฮะ สำหรับใครไม่มั่นใจใน yorn นะครับผมไม่ได้บอกว่ามันเก่งไม่เก่งเล่น rank กูเล่นมาแล้วครับไปดูที่ ไอ ดี ลักซี่โรลอนรูปหัวใจนะครับเดี๋ยวลงคลิปให้ดูห้าสี่ต่อห้าก็ชนะมาแล้วนะฮะ พูดจริงครับระดับ Conqueror ด้วยนะครับเล่นมาแล้วนะฮะ อ่าป่าฟาร์มต่อยาวครับผมมังกรเอาง่ายครับแป๊บเดียวฮะ ปรับเรียบร้อยมาบอกน้องมารวมกันก็ได้ครับผมเอามังกรน้อยได้ฮะไม่ยากครับ โยนไปเลยเห็นไหมเดี๋ยวคนเขาตามมาเองไม่ตามมาก็ปล่อยครับผมพูดเล่นคนเดียวได้ฮะหายห่วงฮะ อ่าเห็นไหมได้มังกรน้อยแล้วมาดิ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  มาเห็นไหมช้างช้างเหรอช้างเหรอช้างเหรอฮะช้างเหรอ อ่าครับดันบนไปเลยครับดันบนไปเลยนะฮะน่ะตอนนี้ได้ของดีมาแล้ว สบายแล้ว มาไม่ต้องกลัวครับผมหายืนมุมดีๆหายืนมุมยิงดีๆก็พอครับผม อ่าไปดันยาวครับผมดันป้อมยาวๆนะฮะมา ulti ไปเฟี้ยวตูมเกือบตายห่าหมดทีมแล้วเห็นปะดันได้ต่อดันได้ต่อครับผมอ้าวลิงมาลิงมาอ่ายิงไปอ่าไม่ไม่โดนไม่เป็นไรผมไล่ไล่ป้อมอย่างเดียวฮะ เทคนิคการเล่นง่ายๆฮะเห็นไหมเห็นไหมยิงลิงมาลิงมาแล้วไงวะอ่าตายไปครับผมเห็นไหมมึงไม่ได้แดกครับผมนากงนากอสมาเหอะเจอมาหมดแล้วจริงๆไม่ได้คุย ตอนแรกเป็นไงโดนกดแล้วไงวะ เนี่ยกูดันป้อมมันสายดันป้อมครับผม เนี่ยอ่ะจบเกมเร็วได้เนี่ยจบเกมเร็วได้เนี่ยมาฮะ มาดิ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 วิ่งตามคลิปมาก็พอผมอ่ะถอยก่อนถอยก่อนนะฮะบอกน้องถอยก่อนนะ อ่ะดูไว้ดูไว้ครับเอาคลิปนี้ให้คนอื่นดูได้เลยนะฮะผมใครเถียงเรื่อง yorn กระจอก yorn เก่งนะผมกูเล่นยันคอนมาแล้วฮะผมไม่งั้นไม่กล้ามาเล่นหรอกฮะ เจอลิงป่านะนาคอสป่ามาเหอะใครเก่งมาเหอะอยากเจอเหมือนกันสุ่มให้เจอกูแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะกด rank รัวๆแน่นอนฮะไม่ต้องกลัวฮะรอ re-season ก่อนนะฮะตอนนี้ก็กด rank ทุกวันแล้วครับผม มามามาอ่ะลิงลิงลิงอ่ะยิงให้ดูนะฮะลิงเป็นไงลิงเป็นไงปั๊บโดนเต็มหน้าไปแล้วฮะเห็นไหมรู้ว่ามัน wind walk มาใกล้ๆเนี่ยไม่ต้องกลัวฮะยิงไปเลยอ่านี่โง่มาเองคนเดียวนะผมก็ตายไปนะฮะตามสูตรนะฮะสบายครับ เวลาเล่นครับคนมันจะประมาท yorn กันครับคิดว่า yorn กากนะฮะ yorn มันไม่ได้กากครับผมแต่ว่าน้องที่หัดเล่นฮะเขาจะวิ่งหนีกันอย่างเดียวนะฮะ พอวิ่งหนีอย่างเดียวปุ๊บมันก็ไม่ได้ทำ damage ครับผมสังเกตว่า yorn เฮียไม่เคยถอยเลยนะฮะใส่อย่างเดียวนะฮะ เอาเพื่อนเป็นตัวล่อพอครับผมทีมเฮียไม่มีแทงนะครับมีแค่ช้างตัวเดียวนะครับผมเนี่ยอ่าดันป้อมไปดันป้อมไป ulti ไปอ่าอ่าเห็นไหมยิงฟรีอ่าออกมายิงก่อนแจ๊ะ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 อ่าครบดอกไปยิงป้อมต่อฮะหน้าด้านฮะเอายิงไม่โดนชิบหายช่างแม่งแล้วกันนะครับแก้เขินไปอ่าอ่ามึงมาดิมึงมาดิอ่ามามามา ดันได้ครับดันได้เรื่อยนะฮะเห็นไหม อ่าอ่าหัวเขียว skill ว่าวครับผมเห็นไหมยืนดีๆครับผมไม่โดน skill แล้ว อ่าเห็นไหมมันต่อด้วยท่าสอนได้ครับฝั่งนู้นทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยนะฮะอ่าสังเกตดูอ่าดูพอคิดถึงป้อมปุ๊บป้อมจะแตกเร็วนะฮะเห็นไหมแป๊บเดียวแตกครับผมปั๊บเรียบร้อยนะฮะป้อมแตกแล้วอ่าช็อกอ่าลิงมาลิงมาทำไมลิงมาทำไมอ่าเพื่อนไม่เข้าเพื่อนไม่เข้าเพื่อนไม่เข้าต้องคุยกับเพื่อนเองนะผมอันนี้ทีมพี่พี่ก็ดักอยู่ข้างหน้านะฮะตอนนี้เห็นไหมสังเกตเห็นไหมกูใส่อย่างเดียวนะฮะไม่เคยถอยนะฮะอ่ายิงอย่างเดียวยิงอย่างเดียวอ่าตายตายหัวเขียวมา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 อ่าตายตายตายเอามาเอามาเอามาอ่าเก็บหมดทีมนะฮะอ่าใครว่า yorn กากดูใหม่ครับเอาคลิปนี้ไปให้เพื่อนดูนะฮะเอาพูดจริง อ่ะดูไว้ดูไว้ yorn แบกทีมทั้งนั้นน่ะอ่ะดูเนี่ยฮะเนี่ยกูยิงป้อมหนึ่งเดียวครับเห็นไหมยิงป้อมหนึ่งเดียวนะฮะอ่ะเก็บ stack หนึ่งสองสามสี่อ่ะยิงต่ออ่ะอ่ะจบเกมได้ครับผมเอากูลืมจบเกมไอ้เหี้ยเอ้ยทันไหมเนี่ยดูแล้วจะไม่ทันนะฮะ ลืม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 อ่ะวิ่งมาจบเกมให้แล้ว มามาเอาให้มันจบจบไปเอาให้มันจบไปเอาให้มันจบจบไปอ่ะเรียบร้อยนะฮะ เอาไปให้คนอื่นดูนะครับดูว่าเฮียเล่นยังไงนะครับ yorn อ่ะมันเป็นตัวกากก็จริงครับมันกากเพราะมันหนีไม่ได้เฉยครับน้องที่เล่นเราชอบหนีอย่างเดียวฮะลองหันมาสู้ดูนะครับผมแล้วน้องจะรู้ว่า yorn มันเก่งแค่ไหนนะฮะน้องแม่งชอบหนีกันอย่างเดียวเลยไง ถ้าเกิดพี่เจอพี่ก็ไล่ล่อหมดครับผม เจอ yorn ที่แบบไม่ยิงสู้อ่ะไล่ล่อหมดสังเกตเฮียเคยถอยสักก้าวไหมไม่ครับตายช่างแม่งตายก็คือตายครับผมเราไม่ถอยก็พอนะฮะ อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูของของ yorn ต่อนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะ เราเล่น damage แค่สองชิ้นพอครับผมก็คือไอ้โซลิเวอร์นะฮะผมกับดาบเฟฟเนอร์ฮารอนนะฮะอ่ะดูไว้นะดูไว้นะ สอน yorn แล้วนะฮะคลิปนี้สอนแบบเต็มๆนะฮะไม่เป็นก็แล้วแต่ครับเอาไปเล่น rank มาหมดแล้วนะ นี่ฮะออกอันนี้นะครับผมโซลิเวอร์กับเฟฟเนอร์ฮารอน damage มาจากสองชิ้นนี้นะฮะผมรองเท้าไว้วิ่งหนีนะฮะโดน stun จะได้หายไปไวนะฮะ แล้วก็เดซิเกิลนะผมเอาไว้อมตะแค่นั้นพอไม่ต้องมีเจาะเกาะไม่ต้องมีเฮี้ยเลย แล้วก็ออกไอเฮียวงาเอทเพราะว่าเวลายิงศัตรูอ่ะมันยิงหมู่ใช่ไหมศัตรูจะติดหนืดหมดเลยแม่งหนีกันไม่ได้หมดเลย ใครจะเข้ามาถึงเราคนจะเข้ามาถึงตัวเราก็เจอเราซอยแบบเละหมดนะฮะ ดูได้ในคลิปเมื่อกี้นะว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างกับฝั่งนู้นนะฮะ สั่งการง่ายๆอ่ะสอนวิธีสั่งการด้วยอันนี้คุยคนเดียวกูเล่นอยู่คนเดียวเลยกดติ๊กแบบว่ารวมกลุ่มกลุ่มถอยกลุ่มบุกนู่นตีนู่นตีนี่ระวังนู่นระวังนี่แค่นั้นเองเล่นคนเดียวได้ง่ายๆไม่ต้องสนเพื่อนนะครับผมเราลองเป็นผู้นำกันบ้างนะฮะถ้าเกิดเพื่อนไม่ทำตามปล่อยกูเล่นคนเดียวได้นะฮะถ้าเกิดมันไม่ทำตามจริงๆแบบกูมาคนเดียวกูวิ่งหนีไปอยู่กับเพื่อนแทนนะผมไม่ง่ายนะฮะแล้วก็ออก Amulet Longevity เพราะว่ามันจะได้ดูดเลือดนะผมจากไอเทมนี้ชิ้นนี้ฮะเดซิเกิลกับโซลิเวอร์มากขึ้นนะครับมันจะดูดเยอะฮะแล้วก็ฟื้นฟูเร็วนะครับผมนี่คือเซตของเฮียนะฮะ แล้วพอตายปุ๊บขายรองเท้าทิ้งได้นะฮะไอเทมที่แนะนำอีกชิ้นหนึ่งนะครับผม ก็คืออันนี้นะฮะป้องกันนะฮะผมออกนี่เลยครับ Mail of Pain นะฮะรับรอง มึงมาเหอะนาคงนาคอสอะตีกูมึงเจ็บเละตุ้มเป๊ะอ่ะส่วน rune นะผม มาดู rune ต่ออีกชิ้นหนึ่งนะฮะ อันนี้คือ rune yorn ที่เฮียใช้นะฮะ speed คีนะผมอัตรา critical ศูนย์จุดห้า ความเร็วโจมตี หนึ่งจุดหก นะครับผมความเร็วเคลื่อนที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โจมความเร็วโจมตี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็พลังโจมตี ศูนย์จุดเก้า เจาะเกราะ หกจุดสี่ นะครับผมโอเคนะรู้เรื่องนะกับ yorn นะปิดคดีนะฮะผมสวัสดีครับเจอกันที่ถัดไปนะฮะใครเถียงใครว่าฝั่งนู้นกากอะไรมึงลองไปเล่นเองเดี๋ยวก็รู้นะครับว่าเก่งไม่เก่งนะฮะผมสวัสดีฮะ